ครับ มาอีกแล้วครับสินค้าขายดีของทางร้านนะครับ ตัวนี้ถือว่าขายดีมากๆนะครับ เป็นแฟชั่นเอวยืดงาน ยู เอส เอ นะครับ เราคัดแต่หัวผ้านะครับ เป็นสินค้าที่ขายดีมากๆครับ ทางร้านเขาขายเองแล้วก็จัดส่งด้วยนะครับ ไปดูตัวอย่างกันนะครับ เป็นรวมผ้าเลยนะครับ รวมผ้าเป็นแฟชั่นเอวยืดๆนะครับโอ้โหตัวแรกก็ขาบานไปเลยนะครับ นี่เป็นไง สวยเอวยืดเป็นงานที่ ขายง่าย ๆ ครับ ขายดีนะครับ โอ้นะดูต่อไป โอ้สวยแฟชั่นทหาร โอ้โหตัวนี้ Wrangler นี่ Wrangler Wrangler ก็ราคานี้นะครับ โอ้สวยมาก สายใหญ่ๆนะครับตัวนี้จะเป็นงานที่ติดสายใหญ่เยอะมากนะครับเอวสามหกสามแปดสี่สิบนี้ครับ ใครมีลูกค้าตัวใหญ่ๆ จัดได้เลยนะครับ โอ้สวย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 โอ้โห นี่ก็ของ Gap โอ้โห Gap ก็มาครับ ติดแบรนด์เยอะนะครับ ติดแบรนด์เยอะเพราะเป็นงานของอเมริกามันจะติดแบรนด์เยอะ ยืดยืดขาบานๆ โอ้โห สวยมาก สวยสุดๆทรงกำลังนิยมใส่ทรงทหารทรงคาโก้ โอ้ สวยมากเลย ทุกตัวเราคัดมาเรียบร้อยนะครับ คัดมาเรียบร้อยสินค้าพร้อมขายได้เลยนะครับนี่ก็คาโก้ เท่มากมีคาโก้ เอวยืด สวยขายได้ทุกตลาดนะครับ ขายได้ทุกตลาด ขายได้ทั้งปี จะขายออนไลน์ออฟไลน์ได้หมดนะครับ เอวสี่สิบใครมีลูกค้าตัวใหญ่ จัดได้เลยครับเอวสี่สิบเนี่ยพวกไซส์ใหญ่ก็ไปทำราคาได้นะครับ ส่งทหารเอวเล็กก็มีครับนี่เอวยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดก็มี ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด กับแบรนด์ดีครับ Banana Banana Republic สวย โอ้ สวยไปไหน สินค้าเราส่งให้ทั่วประเทศนะครับ สินค้าเราส่งให้ทั่วประเทศ คุณลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เอาไปแขวนขายได้เลยนะครับเรารีดให้เรียบร้อย รีดให้เรียบร้อย ยิงป้ายให้เรียบร้อย สวยงาม เนี่ยก็ตัวใหญ่ ทรงนี้ก็ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้ ขายได้หมดขายง่ายครับ ผ้าสวยเนี่ยใส่ใหญ่ๆเนี่ยผ้าสปันใส่สบายๆผ้าสปันเหมือนพวกฝรั่งเขาใส่กันนะใส่สบายๆมาก ไซส์ใหญ่ๆ โอ้นี่ก็ทรงคาโก้ คาโก้ขายดีมากช่วงนี้ แฟชั่นทหาร สวยจัดสวยจัดเนี่ยขาจ้ำ สินค้าเป็นเอวยืดทุกตัวนะครับ เอวยืดทุกตัวนะครับ สวยแบบแฟชั่น เอวยืดนี่ก็เอวสามหกสามแปด ขาจ้ำ โอ้สวย สีเขียวสีสันสดใสแนวสปอร์ตสปอร์ต โอ้สวยทุกตัวสวยทุกตัว โอ้นี่สีแดง ทรงสปอร์ต สีแดงทรงสปอร์ตสปอร์ตทรงคาโก้ โอ้สวย อ่ะเนี่ยแฟชั่นสีเขียวทหาร เนี่ย สวยมาก เอวใหญ่ๆทุกตัวเลยครับเอวใหญ่ใครมีลูกค้าตัวใหญ่จัดได้เลยนะครับสามหกสามแปดสี่สิบนี่เอาไปจับราคาได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นยีนยีนบางๆครับยีนบางๆ โอ้ยสวย ตัวอย่างอีกสักมัดหนึ่งนะครับตัวอย่างอีกสักมัดหนึ่ง ตรงนี้มาเมื่อไหร่ก็หมดครับมาเมื่อไหร่ก็หมด สีกรม ทรงเท่ๆ ขาจ้ำ นี่แบรนด์อะไรโอ้ A New Day A New Day สวยทุกตัว ยีน ขาบานๆ โอ้โห งามสุดๆงามสุดๆขายได้ดีแน่นอนนะครับขายดีมีกำไรแน่นอนเนี่ยทรงคาโก้ขาบานๆใหญ่ๆ สินค้าแบบแฟชั่นตอนนี้กำลังขายเลยนะครับ มาหมดขายดีๆมาหมด นี่ เอวยืด ขาจ้ำ งานดีคุณภาพแจ่ม ยีนบางๆเอวยืดๆขายดีนะครับสินค้าเราคัดมาเรียบร้อยนะครับคัดมาเรียบร้อยสินค้าไม่มีตำหนินะครับ เราคัดมาเรียบร้อยนะครับสินค้าเอาไปแขวนขายได้เลยนะครับ แล้วผ้าฝ้ายนี่ผ้าฝ้าย โอ้สวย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  เอวยืดยืดขาจำจำ สวย สีเขียวทหาร เขียวขี้ม้ายืด ขาจ้ำ ขายดีจริงครับขายดีจริงครับ มาสั่งมาเมื่อไหร่ก็ไม่เคยเหลือครับหมดทุกงานครับไว้จะเป็นขายส่งขายหน้าร้านขายดีแน่นอน นี่ก็บานาน่าบานาน่ารีพับลิก ติดแบรนด์มาเยอะ สไตล์นี้ชายได้หญิงได้นะ นี่ก็ลายลายโอ้ยืดยืด สวยทุกตัวเลย สวยทุกตัวสวยทุกตัว ทรงคาโก้มาเยอะมากเนี่ยเอวยืดยืดทรงคาโก้ ขายดี โอ้สวยทุกตัว โอ้นี่ก็ไซส์ใหญ่นี่เอวสี่สิบนะครับนี่เอวสี่สิบเนี่ย สไตล์นี้ชายได้หญิงได้นะครับเนี่ย โอ้ สวย นี่สีส้มอิดสีส้มอิด ไซส์ใหญ่จัดไปเอวสี่สิบเนี่ยสี่สิบซีซี โอ้โห คุณภาพล้วนๆนะครับ ขายได้ทุกตลาดแน่นอนครับขายได้ทุกตลาดนะครับขายได้ ทั้งปีสินค้าไม่เคยเอานะครับสินค้าไม่เคยเอาขายได้ตลอดนะครับ สีดำใส่ง่ายๆ ผ้าสปัน สบายชายได้หญิงได้ครับทรงคาโก้ คาโก้ติดมาเยอะมาก แบบแฟชั่นทุกตัวนะครับ เน้นว่าแบบแฟชั่นทุกตัว สวย โอ้ยนี่ก็คาโก้อีก สวยจัดสวยจัด นี่ก็ไซส์เอวสี่สิบโอ้ไซส์ใหญ่ติดมาเยอะมากนะครับ ไซส์ใหญ่ติดมาเยอะมาก โอ้สวยสวยสวย สวยมากครับสวยมากครับโอเคครับสินค้าก็ประมาณนี้นะครับ เป็นแฟชั่นงานเอวยืดงาน ยู เอส เอ นะครับติดไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์สามหก สามแปด สี่สิบนี่เยอะมากๆนะครับใครที่มีลูกค้ากลุ่มตัวใหญ่ๆอยู่นะครับจัดได้เลยนะครับสินค้าที่ขายดีอีกตัวของทางร้านนะครับ ใครสนใจยังไงก็ทักมาเลยนะครับสินค้าเรามีส่งให้ทั่วไทยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ